สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyPunn Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Enigma คนมนต์เวท อี พี ที่หนึ่ง เป็นเรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องการศึกษาอันดับต้นๆของประเทศ และเข้มงวดเรื่องการเรียนมาก จนทำให้นักเรียนเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเกรดและคะแนนสอบ วันหนึ่งก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเด็กหัวกะทิอันดับต้นๆของโรงเรียน ซึ่งฟาสาวแว่นที่เป็นหัวกะทิเหมือนกัน ก็รู้สึกถึงความผิดปกติ เธอจึงตัดสินใจตามสืบเรื่องต่างๆ จนเจอกับของปริศนาเข้า สิ่งนั้นจะเป็นอะไรไปรับชมความสนุกกันได้เลย เริ่มเรื่องมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ขณะที่นักเรียนทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำข้อสอบ ครูที่คุมสอบได้หันไปเห็นนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าวัน เริ่มมีท่าทางแปลกๆ เลยเดินเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง จู่ๆวันก็เกิดสติแตกใช้ดินสอจิ้มไปที่คุณครูหลายครั้ง ก่อนจะวิ่งหนีออกไป เพื่อนๆที่เห็นต่างก็พากันตกใจมาก ที่ทำไมวันถึงทำเรื่องแบบนี้ เช้าวันต่อมาผอ.ได้มาชี้แจงถึงเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่ต้องกังวลกันไป คุณครูที่คุมสอบก็ปลอดภัยดีแล้ว และวันจะต้องพักการเรียนไปอย่างไม่มีกำหนด เพราะต้องไปรักษาอาการทางประสาท ที่วันเป็นแบบนี้อาจจะเกิดจากความเครียดสะสม ในขณะที่ผอ.ชี้แจงอยู่ นักเรียนก็พากันแชร์คลิปของวัน และเมาท์มอยกันสนุกปาก เพราะวันเป็นถึงนักเรียนดีเด่นอันดับหนึ่งของโรงเรียนเลย ตัดมาที่ห้องเรียนหกทับหนึ่ง สาวแว่นคนนี้มีชื่อว่าฟา เธอรู้สึกสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น เลยเข้ามาสืบหาหลักฐาน ฟาลวงเข้าไปดูที่ใต้โต๊ะของวัน และถูกกระจกใต้โต๊ะบาดมือ ครูแว่นที่เดินผ่านมาเห็นก็สงสัยว่าทำไมฟาถึงมาอยู่ที่นี่ไม่ยอมไปเข้าแถว ฟาก็บอกว่าเธอมาเอาชีทเรียนให้เพื่อนๆ ครูแว่นพอเห็นว่าฟาโดนกระจกบาดก็รีบเดินเข้ามาดู และถามว่าต้องรีบเอาชีทไปให้เพื่อนๆ จนยอมไม่เข้าแถวหน้าเสาธงเลยเหรอ ฟาก็บอกว่าค่ะ ครูแว่นก็ถามต่อด้วยสีหน้าแปลกๆว่า แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าเห็นเศษกระจกอะแต่พูดยังไม่ทันจบ ฟาก็รีบตัดบทบอกว่าจะไปทำแผลเอง แต่ครูแว่นก็ไม่ยอมปล่อยมือ และถามอีกว่าเธอไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆมาใช่ไหม ทำให้ฟ้าเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา โชคดีที่มีครูผู้หญิงเดินผ่านมาพอดี ทำให้ครูแว่นเปลี่ยนท่าทางไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับคนละคน ก่อนที่ครูแว่นจะออกจากห้องไป เขาได้บอกกับฟ้าว่า อ๋อ มือเธอไม่ต้องไปทำแผลที่ห้องพยาบาลให้เสียเวลาหรอกนะ แค่ไปล้างมือก็พอ พอฟ้าเปิดผ้าดูก็แปลกใจมากที่แผลมันหายไปอย่างสนิท ตัดมาที่ห้องเรียน นักเรียนก็พากันไลน์เมาส์ถึงครูชีวะคนใหม่ เขามีชื่อว่าอาจิน สักพักอาจินก็เข้ามาแนะนำตัว เขาเป็นครูชีวะคนใหม่ที่จะเข้ามาสอนแทนคุณครูคนเดิม นักเรียนเห็นครั้งแรกก็พากันหัวเราะ เพราะอาจินดูเด๋อๆและซุ่มซ่ามมาก ขณะที่สอนอยู่ นักเรียนก็ไม่ค่อยสนใจ ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์ อาจินเห็นแบบนั้น เลยเรียกให้ตอบคำถามทีละคน แต่นักเรียนก็ตอบได้กันหมด เพราะติวกันมาเองหมดแล้ว ทำเอาอาจินอึ้งเลย ที่เด็กโรงเรียนนี้เก่งกันจริงๆ ซึ่งเขาก็เคยได้ยินมาบ้างแล้ว ว่าเด็กโรงเรียนนี้เรียนหนัก แต่ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ จู่ๆอาจินก็ถามกับนักเรียนว่าแล้วที่เป็นกันอยู่ตอนเนี้ยไม่กลัวบ้างเลยเหรอโรงเรียนเนี้ยไม่เคยสนับสนุนอะไรพวกเธอเลยนอกจากเรื่องเรียนเรื่องอื่นๆก็ไม่เคยทำเลยเหมือนอยู่ในกรงไม่เคยเจอโลกภายนอกสุดท้ายถึงเรียนจบจากที่นี่ไปได้คะแนนเต็มร้อยแต่ทักษะทางสังคมเป็นศูนย์มันอันตรายมากเลยนะฟ้าได้ยินแบบนั้นก็คิดตามและเหมือนจะสนใจขณะที่สถานการณ์ตึงเครียดนักเรียนหญิงคนหนึ่งก็ยกมือขึ้นบอกว่าอาจินลืมรูดซิปทำให้สถานการณ์คลายลงนักเรียนทุกคนพากันหัวเราะกับความเดือของอาจินกันใหญ่ขณะที่กำลังทำข้อสอบอยู่จู่ๆก็มีผึ้งตัวหนึ่งบินมาชนที่หน้าต่างตรงที่ฟ้านั่งอยู่หลายครั้งฟ้าเลยมองตามไปดูและเห็นว่าอาจินกำลังควบคุมพวกผึ้งอยู่ทำให้ฟ้ารู้สึกแปลกและเริ่มสงสัยในตัวของอาจินตกดึกฟ้านั่งติวหนังสืออยู่ที่ห้องของเธอและสังเกตเห็นว่ากระจกในห้องเริ่มร้าวมากขึ้นทุกวันตัดภาพมาที่นักเรียนหญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียนเธอมีอาการแปลกๆจู่ๆกระจกในห้องน้ำก็แตกร้าวและได้ยินเสียงของใครบางคนดังอยู่ในหัวของเธอเธอรู้สึกกลัวมากแต่แล้วเธอก็ตั้งท่ารำแล้วภาพก็ตัดไปที่สระน้ำโรงเรียนพร้อมกับนักเรียนที่ตั้งท่ารำอยู่ก่อนจะกระโดดลงไปเช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ามาถึงโรงเรียนเพื่อนๆก็บอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟังว่าอิมเมจห้องสี่นางกระโดดน้ำไม่อยากอยู่แล้วตอนเช้าพวกครูเดินไปตรวจที่ใต้โต๊ะของแมทและก็เจอว่ามีคนซ่อนกล้องอยู่ที่ใต้โต๊ะแถมแมทก็มีอาการแบบเดียวกับวันด้วยฟ้าได้ยินแบบนั้นก็สงสัยมากๆหลังเลิกเรียนฟ้าเลยมาขอให้ข้าวหอมช่วยแอบเข้าไปในห้องพักครูเพื่อสืบหาอะไรบางอย่างพอข้าวหอมสนิทกับครูที่ตึกนี้มากที่สุดแต่ข้าวหอมก็ไม่ยอมช่วยพอช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วถ้าถูกจับได้จะโดนพักการเรียนฟ้าพยายามขอร้องข้าวหอมเธอสงสัยอาจินมากพอตั้งแต่ที่อาจินเข้ามาก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแต่ข้าวหอมก็ไม่ยอมอยู่ดีตกดึกขณะที่ฟ้ากำลังติวหนังสืออยู่เธอก็คิดถึงแต่เรื่องของอาจินทำให้เธอเริ่มทนไม่ไหวตัดสินใจไปที่โรงเรียนตอนนั้นทันทีเมื่อมาถึงที่ห้องพักครูฟ้าก็ไปค้นที่โต๊ะของอาจินและได้เจอกับอะไรบางอย่างในขณะเดียวกันอาจินก็กำลังเดินเข้ามาในห้องฟ้าที่รู้ตัวทันก็รีบไปซ่อนตัวและคอยจับตาดูอาจินผ่านทางกระจกอาจินก็ถอดเสื้อออกมาทำให้เห็นรอยสักที่ตัวของเขาเต็มไปหมดจู่ๆก็มีเสียงเด็กหัวเราะดังขึ้นและพูดว่าเด็กไม่ดีต้องโดนลงโทษพูดอยู่แบบนั้นอยู่หลายครั้งฟ้าก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นแต่อาจินก็หายตัวไปแล้วฟ้าเลยเดินออกมาที่ห้องพักครูและได้เจอกับลุงยามลุงยามเลยบอกว่าจะไปส่งที่หน้าโรงเรียนจู่ๆลุงยามก็หัวเราะแปลกๆก่อนจะถามฟ้าว่าเธอเป็นเด็กดีหรือเปล่าเด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะฟ้าได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีไปแต่ประตูโรงเรียนก็ดันล็อกเอาไว้สุดท้ายฟ้าก็โดนลุงยามจับตัวได้และโดนหวดไปหนึ่งทีในตอนนั้นก็ได้มีชายปริศนาปรากฏตัวออกมาและช่วยจัดการกับผีร้ายตัวนั้นฟ้าที่โดนหวดไปก็มองภาพอะไรไม่ค่อยชัดเธอเห็นใบหน้าของอาจินลางๆก่อนจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาฟ้าตกใจมากและไม่เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นความฝันเช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ารีบไปที่โรงเรียนก็เห็นว่าลุงยามปกติดีเลยลองไปยังจุดต่างๆที่เธอฝันเมื่อคืนดู ขณะที่ฟ้ากำลังใจจดใจจ่ออยู่กับโทรศัพท์อาจินที่ปีนบันไดทำความสะอาดอยู่ด้านบนก็ทำถังน้ำตกลงมาใส่หัวของเธออาจินก็ทำตัวเด๋อดาจะเอาผ้าคีริ้วมาเช็ดให้ฟ้าจนฟ้าหลุดหัวเราะออกมาอาจินเลยถามว่ามีอะไรหรอฟ้าก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะก็แค่เมื่อคืนหนูเจอผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าเหมือนครูแต่นิสัยไม่เหมือนกันเลยทำไมครูถึงเด๋อได้ขนาดนี้อาจินได้ยินแบบนั้นก็เขินๆจากนั้นอาจินก็พาฟ้าไปที่ห้องพักครูเพื่อหาชุดสำรองมาให้เปลี่ยนจู่ๆฟ้าก็ปิดประตูล็อกห้องและบอกกับอาจินว่าตอนนี้ไม่มีคนอื่นอยู่แล้วเพราะงั้นเลิกเล่นละครเถอะเพราะหนูก็มั่นใจแล้วด้วยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคือความจริงอาจินก็ทำเป็นมึนๆไม่รู้เรื่องฟ้าก็เลยบอกว่าเหตุการณ์แปลกๆทั้งหมดในโรงเรียนหนูรู้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับครูแน่นอนเพราะตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นเธอได้รวบรวมหลักฐานและเธอไม่ได้คิดไปเองมีคนจ้องจะทำร้ายวันกับแม่จริงๆซึ่งฟ้านั้นมั่นใจมากว่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นกับวันคนต่อไปที่จะโดนก็คือแมทเธอเลยแอบซ่อนกล้องที่ใต้โต๊ะของแมทอาจินก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฟ้าถึงเอาเรื่องนี้มาบอกเพราะว่าฟ้าอาจจะโดนลงโทษเลยก็ได้ฟ้าก็บอกต่ออีกว่าเธอไม่ได้ซ่อนกล้องไว้แค่จุดเดียวแต่เธอซ่อนเอาไว้หลายที่รวมถึงจุดที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ด้วยทำให้ฟ้ารู้ว่ามันคือเรื่องจริงไม่ใช่ความฝันและได้เอาภาพจากกล้องให้อาจินดูเป็นภาพที่อาจินกำลังอุ้มเธออยู่อาจินเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากฟ้าก็โวยวายที่อาจินโกหกเธอและสงสัยว่าอาจินทำให้ความจริงเป็นเหมือนความฝันได้ยังไงจู่ๆท่าทางของอาจินก็เปลี่ยนไปและบอกว่าเด็กโรงเรียนนี้มันฉลาดกันเกินไปจริงๆแต่เธอรู้ไหมว่าการที่เธอทำตัวเป็นนักสืบแบบนี้มันอันตรายแค่ไหนฟ้าก็เลยสวนกลับไปว่าอันตรายเหรอครูต่างหากที่ไม่รู้อะไรเลยสิ่งที่หนูรู้ดีคือวันเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากเขาได้คะแนนอันดับหนึ่งของรุ่นและแมทก็เหมือนกันเขาได้คะแนนอันดับสองและครูรู้ไหมอันดับที่สามคือใครอันดับที่สามก็คือหนูไงครูจะมาบอกให้หนูอยู่เฉยๆแล้วมันจะปลอดภัยเหรอจากนั้นฟ้าก็หยิบเศษกระจกที่มีสัญลักษณ์แปลกๆขึ้นมาอาจินเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากและพยายามบอกให้ฟ้าใจเย็นๆเธอได้ของอันนี้มานานแค่ไหนแล้วแต่ฟ้ากลัวมากจนสติแตกอาจินเลยไล่มนต์ใส่จนฟ้าหลับไปพอฟ้าตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วอาจินก็กำลังท่องคาถาอะไรสักอย่างทำให้ฟ้าเกิดภาพหลอนคิดว่าอาจินกำลังจะทำร้ายเธอเธอพยายามตะโกนขอให้คนมาช่วยอาจินก็บอกให้ฟ้าใจเย็นๆตั้งสติฟ้าสู้กับจิตใจของตัวเองแต่แล้วฟ้าก็มีท่าทางแปลกไปเหมือนคนโดนของและพยายามจะทำร้ายอาจินจนสุดท้ายเธอก็ได้สติตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ที่ห้องของอาจินแล้วมองไปรอบๆห้องเหมือนว่าอาจินกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเธอฟ้าอ้วกออกมาใส่กระดาษแล้วกระดาษก็กลายเป็นสีดำอาจินบอกว่าเขาได้ถอนคำสาปให้เธอหมดแล้วไม่ต้องห่วงแล้วนะตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วฟ้าก็ได้แต่งงว่าเกิดอะไรขึ้นอาจินเลยยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟ้าฟังพอเธอเข้ามายุ่งกับเรื่องพวกนี้มากเกินไป ก่อนอื่นที่ต้องรู้ก็คือ เรื่องไสยศาสตร์มันมีอยู่จริง มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกนี้ และมันก็อาศัยอยู่ในสังคมตลอด ฉันเลยปลอมตัวเข้ามาเป็นครูที่โรงเรียนนี้ เพื่อตามหาใครบางคนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เพราะในโรงเรียนนี้มีคนเล่นของอยู่จริงๆ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเกิดจากคนที่เล่นไสยศาสตร์ของคนนั้น และเธอก็คือคนที่จะโดนเหมือนกัน เพื่อความปลอดภัยของฟ้า อาจินเลยให้ฟ้ามาอยู่ที่ห้องของเขา และช่วยเขาสืบหาตัวคนร้ายให้เจอ ตัดภาพมาที่คนคนหนึ่ง ใส่หน้ากากกระจก และเสื้อคลุมสีชมพู กำลังนั่งทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่ แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราว อี พี ที่หนึ่งนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย